ชีวประวัติคติธรรมและปฏิปทาของพระสุธรรมรังสีคัมพีระเมธาจารย์ท่านพ่อหลีธรรมทโรเสนอตอนที่48เรื่องบทประพันธ์ของท่านพ่อท่านพ่อหลีธรรมทโรได้ให้อาว่าธรรมเอาไว้ว่า ความเจ็บไข้นั้นเป็นของดีเป็นเครื่องคำจุนพระศาสนาถ้าคนเราไม่เจ็บไม่ป่วยก็คงไม่มีใครนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่นึกถึงวัดวาอารามกันในหนังสือชีวประวัติของท่านพลีธรรมทโรได้จารึกต่อไปอีกว่า เมื่อท่านพ่อหลีสาสางการงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็ปล่อยอริยบทในท่าทางสบายบ้างตามสมควรแก่สมณวิสัยเราเคยเห็นเคยรู้แต่ว่าท่านพ่อชอบสอนให้พวกศิษย์นั่งหลับหูหลับตาทำสมาธิสู้กับกิเลสอย่างเดียวไม่เคยนึกเลยว่าท่านพ่อจะมีเวลาไปสนใจกับการเป็นนักกวีด้วยวันหนึ่งนายมั่นลูกศิษย์ประจำกุฏิของท่าน ได้นำม้วนกระดาษมาส่งให้ลูกศิษย์ของท่านชื่อว่าอารุณพร้อมกับหัวเราะร่าอย่างขบขันจริงๆและพูดว่าท่านพ่อท่านสั่งให้คุณแจ้ด่วนครับแหมวันนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นท่านไม่ออกมาข้างนอกเลยปิดประตูเงียบอยู่ในกุฏิทั้งวันผมคิดว่าท่านคงจะนั่งสมาธิจึงค่อยๆย่องไปแอบมองดูที่แท้ท่านนั่งแต่งโครงกรน,นี่เองเดี๋ยวนี้ท่านพ่อท่านกำลังจะหัดเป็นนักประพันธ์ อย่างคุณบ้างแล้วนะครับเขาพูดเล,เล่นกสนุกๆแล้วก็เดินอมยิ้มกลับไปลูกศิษย์คนนั้นรับม้วนกระดาษมาคลี่อ่านดูเห็นเป็นบทคติธรรมเขียนด้วยลายมือตัวโตๆยุ่งๆยาวเต็มสามหน้ากระดาษฟุสแกปพิจารณาไปจะว่าเป็นกราบก็ไม่ใช่กรอนก็ไม่เชิงแต่เป็นสารคติหน้าฟังพอถึงตอนจบก็เห็นมีคำสั่งเขียนตรงบรรทัดล่างสุดว่าอารุณแก้ไขดัดแปลงให้ด่วนทราบความประสงค์ขององค์ท่านว่า จะนำไปพิมพ์เป็นบรรณาการสำหรับแจกในงานชาปนิกิจศพครูเอื้ออารีชังขมานนท์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ติดต,ต,ตามท่านมานานกำหนดจะทำชาปนกิจที่วัดถ้ำพระสบายจังหวัดลำปางคติธรรมของท่านมีดังนี้ความตายและความเกิดเป็นกำเนิดแห่งความทุกข์ความสุขอันประเสริฐไม่ต้องเกิดใจเจ็บตายนิพพานอยู่ในใจใครรู้ได้เข้าถึงธรรม ความดีเป็นของตัวความชั่วเป็นของเขาไฟลุกล้นเหลือเตาสุมหม้อข้าวเผาเคหาความดีมีในตัวเท่าไข่เหาความดีของเขาเท่าช้างในตาฝ้าฝา,างมองไม่เห็นตัวเยี่ยวเที่ยวบินร่อนหาไก่อ่อนหัวเขาห้อยเล็บเขาไวเชียวลูกไก่ได้กองฝอยตีนขยุ่งปากเขาจิกพลิกไปมาขนที่หมาไปทั้งกอง ยาเบื่อและยาเมาพิษงูเห่าฆ่าคนเขาให้ชิบหายนักปราดผู้ปีชาผสมยาให้คนกินสิ้นโรคาย่อมนำมาแห่งความเลื่อมใสกิเลสคือขันห้าเป็นนาวาเครื่องนำไปจงบำเพ็ญทางจ,จิตใจให้ผ่องใสนั้นคือธรรมความดีเป็นของตัวความชั่วเป็นของเขาพึ่งท่านไม่เหมือนเราพึ่งเขาไม่เหมือนตนความดีที่จะพ้นใจของตนจงทำเอา ทำใจให้แน่นิ่งทำให้จริงทิ้งนิวรณ์ทำไปได้ปัญญาอาวิชชาไม่เหลือเศษอวิชชาเป็นต้นเหตุคือแดนเกิดแห่งสังขารจิตใจเที่ยวฟุ้งซ่านหลงสังขารว่าของจริงเห็นเงาว่าตัวจริงย่อมทอดทิ้งใจของตัวทำใจให้อยู่หยุดพุทเกิดมากิเลสอวิชชาเหล่าตันหาก็สิ้นไปวิชาเกิดในจิตดับความคิดและสังขารอดีตอนาคตกำหนดได้ปัจจุบัน จิตใจไม่ผัวพันไม่ยึดมั่นการใดใดดีชั่วธรรมดาภาวานาตามสบายอยากอยู่ก็หายใจอยากตายก็ทิ้งลมนั่งเล่นเล่น,นอนเล่นสร้างความดีในโลกีให้ปวงชนรรมะกก็เกิดผลในโลกนี้อย่าสงสัยนึกพุทธลมเข้าไปเอาโทไว้ลมออกมาพวกท่านภาวานาอาณาปาคือความตายพุทธะและธรรมโมสังโฆและตัวเราวันหนึ่งถึงอันเดียวอย่าไปเที่ยวคิดมีสาม ความดีและความงามจงน่ำถามที่ตัวเองความยากและความจนใครอยากพ้นจงทำใจใครทำไว้มีข้องใจจงตามไปอโศกามีแบบอนาปาภาวนาชี้แนวทางวัดตั้งอยู่ไม่ห่างในระหว่างครึ่งบางปูปากน้ำกับบางปูวัดตั้งอยู่ห่างทะเลมองไปแหลมฟ้าผ่าอินลังคาสีเหลืองแดงป่าลำพูหลวงพ่ออยู่บางเวลา อยากพบให้ไปหากิเลสหนาคงเบาบางอยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพถึงหน้าวัด31แห่งกิโลเลยคดและทางโคง้งรถวิ่งตรงเห็นแนวสนปีนี้2005เลยสองปีครูอารีสิ้นชีวาในเดือนแห่งตุลาในพรรษาวันที่สเลิกดีและยามดีได้บวชชีเป็นนางพรามได้บวช2005ภาวนาพอสมควรได้เที่ยวและชักชวนพวกชาวบ้านมาเลื่อมใส สิ้นแล้วคนอาลัยครูอารีชาวบ้านนี้เข้าเสียดายเอาแหละพูดถึงตายในโลกนี้มันย่อมมีทั่วทุกคนใครๆนี้ไม่พ้นมันมาจนที่ความตายพระอาจารย์ลีธรมธโรนี่แหละคือบทประพันธ์ของท่านพ่อซึ่งได้ขั้นมาจากต้นฉบับเดิมของท่านจริงๆ